ช้าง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 เอ๊ะน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า เขาสตาร์ทช้างมาแล้ว
วันหยุดครับคนมาเยอะมาก สวัสดีครับ วันนี้ก็จะขึ้น เขาเขียวนะ เราสมาชิก มิสเตอร์สมพงษ์ ยืดไหม ยืดไหม ไปสวัสดีครับ วันนี้เราก็ ขึ้นทริปเขาเขียวกันนะครับ ไปครับเลี้ยวซ้าย มีสมาชิกตามมาหนึ่งคนนะครับ เขาเขียว เขาเขียวครับ เขาเขียว 12 โล เป็นไงไหวไหม ฮะ
ลองดูลองดู ลองดู
ลองดูเที่ยวนี้จะจูงหรือจะเข็น หรือจะแบก
รอบนี้ ใกล้ๆก่อนเลยลองดู มาเขาใหญ่นะครับผม มาลูกพี่แบ็คพามาปั่นครับ เดี๋ยวขึ้นเขาเขียวนะครับวันนี้
พามาเชือดพามาเชือด
พามาน้องมาเชือดอีกแล้ว ยังไม่เข็ดนะรอบนั้นยังไม่เข็ดจะมาให้เชือดอีกนะเนี่ย
เขาเขียวครับเขาเขียว จะขึ้นไปตรงโน้นนะครับ ที่เดิม มาที่กำลังตามมาข้างหลัง เป็นไงเป็นไง ไหวไม่ไหว ครับไปครับ เอาละครับ เริ่มอัดกันละ เขาเขียว แดดไม่มีนะครับผม แดดไม่มีหนาวเลยครึ้มตลอดวันเลย ไปครับ ค่อยๆไต่ ไปครับ เขียวเขาเขียวครึ่งทางละ โอ้โหเสียงรถ ไปครับครึ่งทางแล้วครับ โอ้ตอนนี้ครึ่งทางแล้วครับ ทางแล้วครึ่งทางแล้ว โอ้โห เดี๋ยวครับ ครึ่งทางแล้วครับผม ไปครับสู้ต่อสู้ต่อ นี่ทำไร โอ้ หมดละ สุดท้าย เสาไฟฟ้า โอ้ เยอะ โห ในที่สุด ขึ้นได้แล้ว เขาเขียว โอ้ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ตอนนี้ประมาณ บ่าย 2:30 ชมบรรยากาศ เดี๋ยวเขาเขียว แล้วครับเดี๋ยวไปต่อ นะครับบรรยากาศสวยๆ บรรยากาศครับบรรยากาศสวยมาก ก็นั่นแหละเราในการเขาใหญ่ที่นั่งดีๆ ก็ไม่นั่ง เอาตรงนี้แหละ แรง นอนได้นอน เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ สลบสลายเลย หมดแรง
โอ้ยลูกพี่เป็นไง มันไหม
ฮะ
มันไหมอ่ะ
โอ้เด็กๆ
กลับมาเบิดตะปัก
อ่ะ
โอเค
ถ่ายแล้วเนี่ย
นะ
กดวิดีโอแล้ว
นะโอ้
ไม่ค่าเลย
สวยงาม สวยงามอลังการ เปิ้ลเอ็ดไป Triple S ไป Triple S Factory ไป หลามดำครับพี่ค่ะเอาข้าวหลาม
ครับ
ข้าวหลามอะไรวะเนี่ย
เพื่อนๆครับมีข้าวหลามนะครับ ตรงนี้
ใช่พี่
ซื้ออะไรครับซื้ออะไร
ผมกินข้าวหลามครับผม
ฮะ
ข้าวหลามครับ ข้าวหลามโอ้โหนี่ครับ
ต้องคนละสองอ่ะพอดี
โอ้ที่ไหลไม่ได้เดี๋ยวจุก พี่ครับอันนี้เท่าไหร่พี่ 20 บาทครับเปิดใหม่เลยลูก
แล้วครับ โอ้มาครับเข้าวินมาแล้วครับหนึ่งคน โอ้โห ถ้าพักก็จอดครับไม่พักก็ไปต่อเลยครับโอ้โหถ้าเครื่องร้อน <laughs> เครื่องร้อนหรือเครื่องไม่ร้อน โอ้แสดงว่าเครื่องร้อนนี่หว่า โอ้ มาแล้วครับ หัวหน้าแก๊งมาแล้วครับหัวหน้าแก๊งโอ้โหตามกันมาติดๆเลยครับ ไปเลยไปเลย ไปเรื่อยๆเลยค่อยๆไป สมาชิกเยอะครับวันนี้สมาชิกเยอะไปครับเช้านี้
เช้านี้ครับ ซุปเปอร์ทีมวันนี้สีส้มครับวันอาทิตย์
โอ้โหมาถึงแล้วครับโอ้โห เป็นไงเป็นไง
โอ้สบายเลยรอบนี้
ฮะ
เบาเลย
นี่เดี๋ยวพาขึ้นเขาเขียวต่อกินข้าวก่อน
ไปเลยรอบนี้อ่ะโอ้สบายเลยรอบนี้ สุดเลยรอบนี้
มาแล้วครับมาแล้วครับ ยังไงรู้ทริคแล้วสบายแล้วใช่ไหม
รู้ทริปแล้วคราวนี้สบายแล้ว
นี่เดี๋ยวขึ้นเขาเขียวต่อ กินข้าวก่อน
กินข้าวแกบคำกันเลย
โอ้ชื่นใจ เขาเขียวครับ